ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนธุรกิจเศรษฐกิจจะเดินได้ดีต้องทำแบบนี้แบบนี้นะ <laughs> จะบอกให้
อะไรอะไรก็ดีที่
นนทบุรี
แม่ค้า แม่ขาย สนใจก็แต่เรื่องแบงค์
เพราะเราเป็นคนนนทบุรี
นนทบุรี ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรีย้ำหนักแน่นว่าอุตสาหกรรมของนนทบุรีจะเดินไปได้ดีต้องช่วย3ไซส์ของ SME ให้มีทุน
จังหวัดนนท์มีสมาชิกธุรกิจทั้งหมด1,000 กว่าโรงเป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดประมาณ100โรงเจอโควิด2 ปีกว่าเจอสงครามทำให้เศรษฐกิจตกต่ำ SME แบ่ง3ระดับ S เจอเศรษฐกิจที่ย่ำแย่2 ปีกว่าสภาพคล่องขาดต้องเพิ่มสภาพคล่องเขาให้แข็งแรงขึ้นมาสภาตั้งนโยบายเรื่องนี้เร่งด่วน FE มี3ประเภท1ไม่หนีไม่จ่ายตัวนี้จะทำให้ขึ้นแบ็คลีดโปโลตัวที่2จ่ายแต่ดอกหรือต้นอันนี้ยังพอเดินได้เพราะต้องมาดูว่าเขาอยู่ในรูปไหนเพื่อจับเขาแต่งตัวขึ้นมาได้
ขณะที่ประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรีขอร้องมหาดไทยเรื่องลดภาษีเพื่อให้มีที่เดิน
สภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมก็มีมติประชุมร่วมกันว่า จะทำหนังสือร้องไปถึงท่านนายกรัฐมนตรี ขอผ่อนผันออกไปก่อน ให้ชะลอการเก็บ 0.30 ออกไปก่อน หรือ แก้พรบภาษีบำรุงท้องที่ภาษีสิ่งก่อสร้าง ให้เหลือครึ่งหนึ่งจาก 0.30 ให้เหลือ 0.15
ไม่ว่าวันนี้พรุ่งนี้ทุกอย่างต้องดีหมด
ที่นนทบุรี
นนทบุรี สรุปตุบตับครับว่าตุ๊กแกร้องคนยังฟังแต่นี่สองแม่ทัพเศรษฐกิจร้องต้องฟังหน่อยขอรับ Everybody are you okay?
Yes
Yes
Yes.
Yes
yes
Yes.
Yes.
yes. โอ้นนทบุรีสนุกสุขีเมืองนี้กว้างใหญ่ มีรถยนต์รถไฟฟ้าด้วยไง เรือด่วนวิ่งไปไหนอ้อเขาไปนนทบุรี ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกที่จะมีสุขล้นหากทุกคนยังมีทางเดินได้ดีนนทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้เรือด่วนวิ่งไปไหนอ้อเขาไปนนทบุรี